การเปิดตัวครั้งประวัติศาสตร์ของขีปนาวุธหนัก HTM สองพันยี่สิบเจ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับเวทีความมั่นคงระดับโลกด้วยการประกาศเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ล่าสุดภายใต้รหัส HTM สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของการวิจัยและพัฒนามาอย่างยาวนานกว่า สิบ ปีขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ถูกออกแบบมาเพื่อเสริมกำลังทางทหารของประเทศแต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีป้องกันประเทศไทยที่ก้าวสู่ระดับแนวหน้าในภูมิภาค แรงบันดาลใจและเป้าหมายของโครงการ โครงการ HTM สองพันยี่สิบเจ็ด เกิดขึ้นจากความต้องการของกองทัพไทยในการมีระบบขีปนาวุธที่มีพิสัยไกลความแม่นยำสูงและสามารถป้องปรามภัยคุกคามจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในอดีตประเทศไทยต้องพึ่งพาการนำเข้ายุทโธปกรณ์จากต่างประเทศทำให้เกิดข้อจำกัดหลายประการทั้งด้านต้นทุนการซ่อมบำรุงและข้อจำกัดทางการเมือง ดังนั้นรัฐบาลและกองทัพจึงร่วมกันลงทุนในโครงการพัฒนาขีปนาวุธในประเทศเพื่อให้ไทยมีความเป็นอิสระทางยุทโธปกรณ์มากขึ้น ขีดความสามารถด้านเทคโนโลยี HTM สองพันยี่สิบเจ็ด ใช้เทคโนโลยีหัวรบและระบบขับดันที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคมีคุณสมบัติเด่นดังนี้ พิสัยยิงไกลกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบางส่วนของเอเชียตะวันออก หัวรบหลายรูปแบบ Multi-W System สามารถบรรทุกหัวรบระเบิดแรงสูงหัวรบเจาะเกราะหรือหัวรบ อี เอ็ม พี สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนำวิถีผสมผสานใช้ จี พี เอส ระบบดาวเทียมของไทย และเรดาร์นำวิถีแบบ Active Seeker ช่วยเพิ่มความแม่นยำถึงระดับเบี่ยงเบนไม่เกิน สอง เมตร ระบบป้องกันการสกัดกั้น Anti-Interception ด้วยการปรับความเร็วและวิถีโค้งอย่างไม่เป็นเส้นตรงทำให้ยากต่อการถูกสกัดโดยระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม การออกแบบเพื่อการรบยุคใหม่ การออกแบบ HTM สองพันยี่สิบเจ็ด เน้นให้รองรับสงครามสมัยใหม่ที่ซับซ้อนสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งบนบกและใกล้ชายฝั่งมีระบบ เอ ไอ วิเคราะห์เส้นทางแบบเรียลไทม์เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับและการสกัดกั้น นอกจากนี้ยังมีโหมด Silent Approach ที่ลดการปล่อยสัญญาณความร้อนและการสะท้อนคลื่นเรดาร์ทำให้แทบมองไม่เห็นบนจอของระบบเรดาร์ศัตรู การพัฒนาโดยฝีมือคนไทย หนึ่งในความภาคภูมิใจของโครงการนี้คือกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์ประกอบและชิ้นส่วนถูกออกแบบและผลิตโดยวิศวกรและบริษัทไทยทั้งจากภาครัฐและเอกชนความร่วมมือครั้งนี้ยังช่วยสร้างงานสร้างบุคลากรและเพิ่มขีดความสามารถด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ แม้ว่าบางส่วนของระบบเช่นชิปควบคุมความร้อนและวัสดุทนแรงดันสูงจะยังต้องนำเข้าแต่ไทยก็มีแผนจะผลิตในประเทศภายใน ห้า ปี การทดสอบและพิสูจน์สมรรถนะ ก่อนเปิดตัวขีปนาวุธ HTM สองพันยี่สิบเจ็ด ได้ผ่านการทดสอบยิงจริงหลายครั้งในพื้นที่ทะเลอันดามันและอ่าวไทย ผลการทดสอบแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและความเสถียรสูงตัวขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศ เพื่อตอบสนองต่อข้อมูลเป้าหมายใหม่ได้ในไม่กี่วินาที หนึ่งในการทดสอบที่สร้างความฮือฮาคือการยิงจากฐานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสามารถโจมตีเป้าหมายเรือรบจำลองกลางทะเลได้อย่างแม่นยำภายในเวลาไม่ถึง สิบสอง นาที ผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาค การเปิดตัว HTM สองพันยี่สิบเจ็ด ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจในภูมิภาคจับตามองอย่างใกล้ชิดเนื่องจากพิสัยยิงและความสามารถที่ครอบคลุมอาณาเขตกว้างทำให้ไทยมีศักยภาพป้องกันประเทศและสร้างดุลยภาพเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้น นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่าการมี HTM สองพันยี่สิบเจ็ด จะช่วยลดโอกาสการเผชิญหน้าทางทหารเพราะเป็นเครื่องมือป้องปรามที่มีประสิทธิภาพสูง การประยุกต์ใช้นอกเหนือจากการทหาร แม้ HTM สองพันยี่สิบเจ็ด จะถูกออกแบบมาเพื่อการรบแต่เทคโนโลยีบางส่วนเช่นระบบนำวิถีดาวเทียมความทนทานของวัสดุและระบบควบคุมความร้อนสามารถนำไปใช้ในด้านพลเรือนได้เช่นการปล่อยดาวเทียมขนาดเล็กการขนส่งวัตถุสำคัญทางวิทยาศาสตร์หรือการรับมือกับภัยพิบัติที่ต้องส่งอุปกรณ์ช่วยเหลือไปยังพื้นที่ห่างไกลอย่างรวดเร็ว แผนการต่อยอดสู่รุ่น HTM สองพันสามสิบ กองทัพไทยมีแผนจะต่อยอดจากความสำเร็จของ HTM สองพันยี่สิบเจ็ด สู่รุ่นถัดไป HTM สองพันสามสิบ ซึ่งจะมีพิสัยยิงไกลกว่า สามพันห้าร้อย กิโลเมตร และใช้ระบบขับดันเชื้อเพลิงผสมรุ่นใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นพร้อมติดตั้งระบบปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถประเมินสถานการณ์และตัดสินใจโจมตีได้ด้วยตนเองในบางกรณี เสียงสะท้อนจากนานาชาติ หลังการเปิดตัวมีหลายประเทศในเอเชียและตะวันออกกลางแสดงความสนใจที่จะซื้อลิขสิทธิ์หรือร่วมผลิต HTM สองพันยี่สิบเจ็ด บางประเทศมองว่าขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศกำลังพัฒนา อย่างไรก็ตามประเทศมหาอำนาจบางประเทศกลับแสดงความกังวลและเรียกร้องให้มีการตรวจสอบว่าเทคโนโลยีดังกล่าวเป็นไปตามข้อตกลงควบคุมอาวุธสากล ความหมายเชิงยุทธศาสตร์ การครอบครอง HTM สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่เพียงทำให้ไทยมีศักยภาพด้านการป้องกันประเทศเพิ่มขึ้นเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สิ่งนี้ยังส่งผลต่อความมั่นใจของประชาชนและสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับประเทศไทยในฐานะประเทศที่มีบทบาทสำคัญด้านความมั่นคงในภูมิภาค บทสรุป การเปิดตัวขีปนาวุธหนัก HTM สองพันยี่สิบเจ็ด ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์กองทัพไทยและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศความสำเร็จครั้งนี้เป็นผลลัพธ์ของความพยายามความร่วมมือและการลงทุนอย่างต่อเนื่องขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงเสริมสร้างความมั่นคงแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงในประเทศ อนาคตของการป้องกันประเทศไทยจึงดูสดใสและพร้อมเผชิญกับความท้าทายใดๆที่อาจเกิดขึ้นในศตวรรษนี้